Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์
อืมวันนี้คุณขวัญเขานัดเรามาให้มาดูเขาเดินแบบเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะได้ที่หนึ่งแน่ๆเลยคราวเนี้ยเขาต้องได้เป็นดาราแน่ๆว่าแต่เขาอยู่ไหนเนี่ยจะถึงเวลาเดินแบบแล้วนะ
ฮัลโหล
อืม
มาแล้วค่ะ
อ้าวสวัสดีวันนี้จะได้ที่หนึ่งแน่ใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยค่ะ วันนี้บอกเลยว่าคุณจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ต้องคว้าที่1มาให้ได้ค่ะ
อืมช่างมันก่อนเถอะไปเอาวอดก้ามาให้แก้วหนึ่งดิง่วงง่วง
โอเคค่ะ วอดก้า <laughs> มาแล้วค่ะ เอา เดินแบบก่อนแล้วกันนะคะ
อ้าวคุณผม หักคะแนนคุณครับมาเสิร์ฟช้า
<laughs> โห คุณสั่งตอนแบบมันไม่ทันแล้วอะ โอ้โห ได้โจทย์นี้อีกแล้วนะคะ กลิ้งออกจากเตียงนี่เอง โอ้
นี่
มันควรจะต้องเป็นยังไงคะเนี่ย กลิ้งออกจากเตียงเนี่ย
ไปเรียกตัวแป๊บ
เราว่าเราเป็นผู้ชายดีกว่านะรอบนี้
ตึ๊ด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 ตึ๊
เป็นผู้ชายดีกว่านะ
ด
นี่มันดูเหมือนบ็อกเซอร์ไหมครับ
กิ้งออกจากเตียง
เหมือนครับเหมือนครับ
แล้วหากางเกงดีๆมันไม่มีกางเกงนอนเลย
ก็กางเกงแบบกางเกงว่ายน้ำอย่างนี้ได้มั้ง <laughs>
ไหนไม่มีเลย อ๋อนี่ไง
เราเลือกแต่กางเกงมาแต่ไม่เลือกเสื้อนี่มันจะดูอนาจารไหมคะ
อ่าเรียบร้อยแล้วนี่แหละ เทป
ใช่เปล่า
ต้องทรงผมแบบง่วงๆด้วยนะ หัวฟูๆหน่อยอ่ะนี่
ทุกอย่างต้องดูง่วงหมดอะค่ะ
หน้าหน้าต้องอันนี้ใช่ไหมง่วงๆเออ
ไปแล้ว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 เดี๋ยว
หาวหาว
อบผิวก่อน โอเค
หาวเรียบร้อยนี่ เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วฮะ
ทำไมเร็วจังคะ
อีอี
ทรงผมมันจะต้องแบบฟูๆหน่อย
เดี๋ยวเราดูอย่างอื่นดิเผื่อมีแบบผ้าห่มผ้าห่ม
ผ้าห่มผ้าห่ม
อุ้ย เธอดูดิ
อะไร
อยู่ไหนอะ
อ่ะแล้วทรงผมอยู่
นี่นี่
อะไรอะ
นี่เสื้อผมอะไรเนี่ยไหนไหนไหนนี่
What? เป็นคุณตาหรือไง
ใช่แล้วร้อนเอ้ย <laughs> เอาออกแต่
ขอหน้าตาแป๊บหนึ่งนะ
ไม่เข้ากันเลย
ก็จัดว่าใช้ได้
เออง่วงเออ
แต่ทรงผมนี่ดูแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ
อย่างนี้ดีกว่าโอเคพอแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วโอ้นั่งชิวแล้วเนี่ย
โอ้โห
อยากเข้า VIP จังเลยอะมีของเต็มเลยอะโอ้โหก็ขอบดูโอ้ไม่มีคนมี
<chuckles> เติมสิคะ
VIP ด้วยอะวิ่งเข้ามาแล้วน่ะ
อิจฉาเขาเนาะ
399 RS เท่าไหร่วะเนี่ย
399เหรอ
VIP
เยอะอยู่นะ
เราว่าน่าจะหลายบาทอยู่อะ
เอ้าทำไมเราเดิน อ๋อ เดินเข้ามาแล้วก็เด้งออกมา <chuckles>
อย่าเนียนอย่าเนียน
เราว่าจะเนียนเข้าไปซะหน่อย โอ้ เนียนไม่ได้แล้ว
เออแต่เราว่าชุดผู้หญิงน่าจะเหมือนชุดนอนมากกว่านะ
ไม่ทันแล้วเธออีก27วิ
ชุดนอนไม่ได้นอนก็มีเนี่ย
อ้าวชุดนอนไม่ได้นอน
เออ
ชุดนอนไม่ได้นอนก็มา
แต่พี่ขวัญแต่งมานี่บอกเลยว่าพี่หลับแบบหลับสนิทหลับลึกไม่ตื่นอีกเลย
จริงปะ ขนาดนั้นเลย
ใช่ ใช่แบบว่าอย่าแต่งอีกนะ
อันนี้ดีกว่าค่ะ
อะไรเงี้ย
โอเค เราจะเป็นแบบ bad boy เย
Bad boy
้ bad boy
นี่ก็ซาลังฮานี่นานี่ sorry I'm a bad boy อีอี
กรรมการบอกพร้อมแล้ว พร้อมจะตัดสิน
ใช่เจมาอ้อสปามาแล้วค่ะ
โอ้โห คนนี้นี่เต้นมาเลย
โอ้โห คนนี้เต้นมาโอ้โหกังนำตายมา
โอ้โห <chuckles> ให้ไป2พอค่ะ
ให้สองเหมือนกันครับ
ดูหน้าตาตื่นเลยนิดนึง
อืม ใช่ดู active นะครับเขาแบบกิ้งออกจากเตียงนะฮะคุณ
<chuckles>
ว่าแต่นะโน้ตแป๊กยิ้มว่ายังไงครับอาว่าเออนะว่านะก็ว่าคนนี้ก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับทรงผมเขาทับกันครับ
เฮ้ย <chuckles> มันเหมือนชุดออกกำลังกายมากกว่านะคะ
น้าไม่ให้ละกันนะครับในจังหวะนี้ ว่ายังไงครับวันนี้กับผมพิธีกรอูเคเอง
โอ้โฮ คนนี้นี่เพิ่งออกจากเตียงหรือว่าไปเดินแคตวอล์ก <chuckles> มา <chuckles>
ในจุดนี้เผยว่าคนนี้ไม่ให้นะครับ
ให้แต้มเดียวพอค่ะ
จะรอเช้งไปหน่อยครับ
ใช่
ผมก็ว่าไม่ควรให้นะครับพิธีกรเนี่ยว่าไม่ให้เลยนะครับนับภาษาอะไรกับกรรมการเนี่ยฮะ
โอ๊ย คนนี้ก็แต่งตัวชิลดีนะคะ
วันนี้ก็ชิลๆเป็นชุดนอนได้อยู่นะครับ เจมาว่าก็โอเคนะคะให้3 ดาวแล้วกันค่ะ
<chuckles> โอ๊ย เมื่อไหร่จะเราเนี่ย เราอยากได้ที่ 1 นานแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้โฮ
วันนี้แต่งหน้ามาเลยค่ะ เดียนไม่ให้คะแนนเลยนะคะจังหวะนี้
<laughs> ให้ 1 แต้มพอค่ะ
ให้แต้มหนึ่งก็ได้ค่ะถือว่าใจดีนะฮะถือว่าพี่เยไลแบทแมน
ใช่ ถือว่าใจดี หน้าตาดูสดใสเกินไปนะ เพราะว่ากลิ้งออกจากเตียง คือต้องเป็นแบบหน้าตาประมาณว่า โอ๊ยฉันไม่อยากจะตื่นมาเลยอะ
โอ้โห
นี่ฉันเอง <laughs>
คนนี้มันจะกางเกงรัดเป้าไปไหนครับอือหือ
อื้อฮือ หมดเลยค่ะ เนี่ยแหละชุดนอน โอ้โฮผู้ชายเขานอนกันแบบนี้ค่ะ
อุบาทครับให้สองแต้มพอครับ
เฮ้ย เยอะๆดิ ผู้ชายเขานอนกันอย่างงี้เว้ย หรือเธอไม่ถอดเสื้อนอนถามจริง
ไม่ใช่อ่ะ เราไม่ถอดเสื้อนอน
นั่นมันเธอไง คนอื่นเขาถอดเสื้อ แล้วเธอใส่
นี่เราใส่ชุดนอนเป็นไงโอ้ยง่วงครับหนาวหนาวหนาว
<chuckles> โอ้ หนาวด้วยเหรอ ใส่ผ้าพันคอเพื่ออะไร หักค่ะ หักให้1คะแนน เพราะว่าใส่ผ้าพันคอค่ะ <laughs>
ว่าหนาวไงก็มาคว้าผ้าพันคอมาใส่หนาวหนาว เฮ้ยมีคนบอกโอเคว่าโอเคว่า
<sighs>
FCKN ก็มา
FC
<laughs> นี่เขาหัวเราะมาหน้าตาล่าเริง
คนนี้ก็ดูเหมือนคน คนนี้เหมือนคนแรกที่ทำเลยอะ
แล้วให้แต้มเดียวครับให้แต้มเดียวครับ
แต้มเดียวเหมือนกันค่ะหูรอบนี้บอกเลยว่ากดคะแนนมากให้ทุกคน1แต้มหมดเลย <laughs>
พี่ขวัญก็เป็นคนอย่างนี้แหละนะครับน้องๆไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลครับ
บ้า ไม่ใช่ซะหน่อย
อยากเป็นดารามากขนาดนั้นเลยเหรอ
ชนะเถอะนะ ชนะเถอะนะชนะ
ไม่ได้เป็นหรอก นานความฝันของคุณพังทลายครับผม
<sighs> ไม่เป็นไรค่ะยังมีอีกหลายรอบนะคะ
รอบแรกผ่านไปแล้วรอบแรกผ่านไปแล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว
ดูดิ
เส้นทางการเป็นดาราของคุณเริ่มจะมืดมิดแล้วนะครับนั่นมืดจริงด้วย
โอ้โห ห่างกับเค 1คะแนน
แต่เราได้ที่สี่อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยเหมือนคนได้ที่หกอ่ะอ่ะฮะ
เหรอมันก็คะแนนเกือบเท่ากันอะ หนูจะไม่ยอมแพ้ค่ะรอบหน้าหนูจะเป็นผู้หญิงค่ะรอบนี้หนูไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะ
โอ้โหใช่เหรอ
จริงค่ะจริงค่ะ
อะไรเนี่ย
Summer Sunshine
Summer Sunshine
ต้องไปเที่ยวทะเลแหละ
ใช่ป่ะไม่เกี่ยวหรอกหน้าร้อนก็พอแต่งตัวร้อนๆชิคๆชิว
เอ้าก็แล้วแต่ก็ฉันอยากแต่งตัวไป ทำไมเหรอ
ๆชิคๆชิวๆค่ะ
ค่ะชิคๆชิลๆค่ะ
นี่ค่ะ
อะลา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 
โอเคเคซี่เลือกแว่นตามเราอะ
เอ้า มันก็มีไม่กี่แว่นหรอกค่ะคุณคะ
ชิคชิคชิวชิวชิคชิว
ชิชิชิวชิวชิชิชิวชิว
เดี๋ยวเลือกก่อนชุดไหนที่มัน้แบบ
โอ ฉันบอกเลยว่าทรงผมทรงนี้นี่แบบแจ่มแมวมาก
ขวดล้านใช่ไหม
ไม่หัวล้านดิ <chuckles>
<laughs>
ไม่หัวล้านดิ อุ๊ย
หน้าร้อนหน้าร้อน
ฉันละตกใจสีผิวตัวเอง
อืม เอาอันนี้แหละ
อ่ะสีผิวประมาณนี้แล้วกันนะคะอาบแดดมาเยอะไปนิดนึง
ร้อนค่ะร้อนค่ะ
ร้อนค่ะร้อนค่ะ อุ้ยมีเป็ดด้วยขี่เป็ดเดือ ตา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 โอ๊ยทำไมขี่เป็ดไม่ได้
นี่ต้องอย่างนี้ หน้าร้อนชิคชิคชิวชิว
ชิคชิคชิวชิว
หมวกใบใบใหญ่ๆอยู่ไหนคะนี่ อีฉันได้แล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะทำไมไวจังเลยอ่ะ
อีฉันว่าอยากจะเปลี่ยนเสื้อนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูวนๆดูก่อนค่ะ
นวลดูสิคะ
อีฉันเสร็จแล้วค่ะ
จริงเหรอคะ
ฉันต้องได้ที่หนึ่งแน่นอนบอกเลย
ฉัน <laughs>
ไง
ก็คนละสไตล์ได้อยู่
อย่ามาเลียนแบบนะ
ฉันไม่ได้เลียนแบบเธอสักหน่อยนะ เฮ้อ
แล้วเสร็จก่อนเนี่ยแสดงว่าเธอเลียนแบบ
เราไม่ได้เลียนแบบเธอเราก็เสร็จแล้วเนี่ยเราอาบแดดเยอะเราดำเลยเนี่ย เธอเห็นสีผิวแล้วไหม เห็นสีผิวแล้วไหม
ไม่อ่ะคนขาวมันก็แบบอยู่
นี่
summer ได้เขาอาจจะแบบเพิ่งช่วงหน้าร้อนไง
อ้าวอันนี้ก็เลยอันนี้เราไปอาบแดดมาเรียบร้อยแล้วไง ชุดนี้แหละสวยแล้วแหละ
ไหนดูสิ เอ้ยอย่าหลบฉันสิ
อะไรเหรอ
เอ๊ะ
เรามันคนละชั้นกันน่ะ ฉันบอกแล้วว่ารอบนี้ฉันต้องชนะ
เหยียบหัวเลย ย้ายใช่ไหม จะไปไหน
โหวตให้พี่ด้วยน้อง ถ้าน้องบอกน้องเป็น FC พี่อะโหวตให้พี่ด้วย เย้หมดเวลาแล้วค่ะ
ไปแล้วเราว่าพี่ขวัญจะได้คะแนนจากน้องน้องจะพิศวาสให้5แต้มเหรอเราจะให้แค่3อ่ะ
โอ้โฮ ก็ไม่แน่คุณ เราก็บังคับให้น้องให้ไม่ได้ถูกใช่เปล่าล่ะ
ความเท่าเทียมมันอยู่ที่ไหน
<chuckles> เฮ้ย มาแล้วค่ะคนแรก
เจมาค่ะ เจมามาแล้วค่ะคนนี้แต่งชุดเหมือนอีชั้นเหมือนคุณพีเลยนะคะ
แหม
อื้อหือใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อ่ะ
Summer เหรออะ 2 แต้มค่ะ
คนนี้ให้2ค่ะ ยังขัดเรื่องทรงผมอยู่นะคะ
ตัดคะแนน ตัดคะแนน โอ้
โอ้คนนี้ได้อยู่ครับคนนี้ได้อยู่
โอ้ จัดว่าแจ่มแมวค่ะ
ผมถ่ายพงศธรผมว่าโอเคครับให้3 แต้มนะครับ
<chuckles> เออ ชุดนี้น่ารักดีอะ
โอ้โหเห็นน้องตูดเลยครับเกมก้นครับ
<chuckles>
แต่วันนี้นะก็ว่าสวยดีนะ เสื้อเหรอนะตูดครับ เดี๋ยว
โอ้โฮ
โอ้โหคนนี้
<gasps> ก็ดูเรียบร้อยดีนะคะ แบบยังไม่ได้ลงทะเล อะไรงี้
แต่อันนี้มันเสื้อวอร์มไม่ใช่เหรอ
นี่รอยสักใช่ไหม รอยสักหรือเปล่า หรือเสื้อ
ไม่รู้ครับแต่ผมไม่ได้โหวต
เราดูมันเหมือนรอยสัก <chuckles>
<laughs> โอ้นี่ไงตาคุณโอเคแล้วโอ้โหเป็นไงสวย
โอ๊ย คนนี้ no vote เลยดีกว่าค่ะ <laughs>
เลิศ เลิศค่ะ
ให้ไป 2 แต้มค่ะ
เลิศค่ะเลิศค่ะ
ยังไม่ที่สุดค่ะยังไม่ที่สุดค่ะ <chuckles>
เลิศค่ะ
เลิศค่ะ เลิศค่ะ อย่างนั้นน่ะ
เลิศค่ะ
กรรมการโคตรเข้าข้างแมว ไอ้แมวมองเลยอะ แย่
อะไรเมื่อกี้เป็นคนเดินหรอกพูดเลิศค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ อุ๊ย คนนี้ได้อะ ให้ 3 แต้มเลยคนนี้สวย
เป็นคนนี้เก๋
อืม คนนี้สวยมาก
คนนี้เก๋อยู่นะครับแต่ว่าผมทะลุหมวกนะฮะ
<giggles> มันก็ต้องอย่างงั้นแหละค่ะ หมวกมันไม่พอดีกับผม อืม คนนี้เก๋มาก เราว่าคนนี้ต้องชนะแน่เลยอะ แต่ไม่เราจะไม่ยอมแพ้ค่ะ
เราดูเคนเคซี่ครับโอ้โห
เราจะไม่ยอมแพ้ค่ะ โอ๊ย คนนี้ก็
โอ้คนนี้ได้อยู่ชิคชิคข้างนอกชิคชิคชิคกระเดียว
เออ ชิคกี้ดาวดาวโย
ให้จ่าเหมือนกันครับชอบชอบชอบ
<chuckles> อ๋อ
คุณไผ่พงศธรดูจะชอบมากเลยนะครับแน่นอนครับผู้หญิงสวยๆแบบเนี้ยผมให้คะแนนเต็มที่อยู่แล้ว
เมื่อไหร่เราจะมาเนี่ย
เดี๋ยวครับขอให้มาโหวตเสื้อผ้าครับไม่ให้โหวตความหน้าตาดี
<laughs> 2 ค่ะ
นี่หล่อนนี่ก็โหวตใหญ่เลยนะแหมเห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้นี่ดิฉันโหวตผู้ชายมั้งอะ
โอ้โฮ
สองพอ ไม่ค่อยหล่อ
ไม่โดนใจใช่ไหมคะคุณม้า
ใช่ค่ะ นาโนตว่ายังไงบ้างครับคนนี้
อุ๊ยเขาก็ชิคๆเขาเป่าลูกโป่งอยู่เธอ <laughs>
นะก็ว่าเขาดูเหมือนผู้หญิงไปเล่นเวทมานะ <laughs> น่าว่าเขาไปเล่นเวทมาแน่เลยดูร่ำบึกมากแต่ก็ชิคอยู่ให้สองละกันดูสุขภาพดี
ใช่ ดูเป็นผู้หญิงสุขภาพดีมีกล้าม
เดี๋ยวรอดู KNcrazy นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยการทำนายแม่นมาก
เคน Crazy มาแล้วค่ะ วู้ฮู้ เหลือคนเดียวแล้วแหละเราว่า เย้โหวตให้ขวัญด้วยนะคะ
เจว่าเจมาว่า เสื้อเขาดูยังไงหมวกผมเขาแปลกๆนะ
ก็ปกติค่ะ ไม่แปลกค่ะไม่แปลกค่ะ
ให้ 3 แล้วกันค่ะให้ 3แล้วกัน
4สิคะ 4ค่ะ
ไม่ให้แล้วค่ะ3พอค่ะ
<chuckles> 4ดี โอ้โห นี่ไงน้อง FC
นะว่าคนนี้ควรจะไปแต่งแฟนซีนะครับ
<giggles> <laughs>
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับนะโน้ต
อ่ะให้ไป1ค่ะไม่ตรงคอนเซปต์
แต่ก็ว่าเหมือนกัน หาดูคอนเซปต์เลยนะเนี่ยแต่งมั่วมากอ้าวเราไม่เดินกลับทางเดิมเดินหายไปไหนเลยวะ
<laughs> เดินตกขอบเวที <laughs> เดินตกขอบเวทีไปแล้ว
เดินลงเวที เดินลงเวที
โอ๊
นั่นไง
ย ได้ไงอ่ะ ไม่
อีฉันได้ที่หนึ่งค่ะ
ไม่เดี๋ยว ไม่ใช่อย่างนี้ดิ มันไม่ใช่ อ้าว เฮ้ย เหมือนที่คุยกันไว้อ่ะ เอาจริงๆนะ เขาแต่งตัวดูน่ารักนะเว้ย แต่ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมมาอยู่ที่ 5 อ่ะ
ห่างกัน 4 แต้มค่ะห่างกัน4แต้มค่ะ
Oh my gosh โอ
คุณเคนเคซี่ครับคุณพลาดให้กับตัวปลอมของผมไปแล้วนะครับเขาได้ที่หนึ่งแล้วคุณทำได้ไหม
้ย ดิฉันรู้สึกแย่มากค่ะ ดิฉันว่าน้องคนเมื่อกี้ต้องโหวตให้คุณ5เต็มแน่ๆเลยค่ะ ดิฉันคิดว่าอย่างนั้นชัวร์ป้าบค่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เขาเขียน FCUK ขึ้นมาก่อน KN ค่ะ แสดงว่าเขารักคุณมากกว่าดิฉันค่ะ
ไม่ครับเขาน่าจะหาตัวยูเจอก่อนตัวเคครับ
ไม่ใช่ค่ะ ตัว K เขียนง่ายกว่าเยอะเลยค่ะคุณ
เขาพิมพ์ครับเขาไม่ได้เขียนครับบ้า
นั่นแหละค่ะคุณ เขาตัว K มันพิมพ์ง่ายกว่าเยอะเลยค่ะคุณ ดิฉันเศร้าใจเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะประกวดชนะหรือเปล่า สงสัยถ้าเกิดประกวดไม่ชนะนี่คงแบบฝันสลาย หรือไม่ก็ไปหาแมวมองคนอื่นนะคะ เนาะ
แมวมองไม่มีแล้วครับแมวมองไม่มีแล้ว
คนสวยแบบนี้ยังไงแมวมองก็ต้องการค่ะ <giggles> Colorful มีสีสันที่สุดจะใส่ยังไงวะ ให้มันดูหลายสีมั้ง
เอาเสื้อ เอาชุดยังไงดีนะชุดนี้ละกัน
ดูมีสีสันน่ะ ดูมีสีสันก็ต้องเป็นชุดนี้เลยค่ะ น่าจะดูมีสีสันสุดแล้ว
เอ้ยผู้ชายมันดูแบบ
โอ้โห
ไม่ค่อยอ่ะผู้ชายมันไม่ค่อยอ่ะเดี๋ยวผมไปเป็นผู้หญิงดีกว่า มาแล้วค่ะ
ผู้ชายมันไม่ค่อยมีสีสันนะคะ
กาล่าแล้วค่ะ ทำไมสองชุดนี้มาซ้ำกันคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มัน colorful ไม่พอค่ะ เดี๋ยวอีฉันเลือกอันนี้ก่อนนะฮะ
อยากใส่อีกอะ ใส่ชุดนี้ไปด้วยได้ไหม
ทำไมมันมีชุดข้างในคะมันมีชุดข้างในอะค่ะ
เย้ ก็เอาออกสิคะ
ต้องเข้าไปชุบตัวก่อนมั้ง มันเอาออกไม่ได้อะชุดขาวอะ
มันเป็นกางเกงหรือเปล่า
อ๋อเออ
ต้องเอาออก อ๋อ ก็ต้องติ๊กตรงกางเกงออก
ขอกางเกงหน่อยค่ะ
โหบอกเลยว่าชุดนี้นี่แบบ colorful มาก สีสันนี่สดใส หน้าตาเราก็ต้องแบบสีสันด้วยนะคะ นี
ทำไมชุดผู้หญิง่ไม่มีกางเกงเฉยๆมั้งว่ามีแต่เสื้อกางเกงคู่กัน
กางเกงเฉยๆก็มีนะ แต่มีแต่กางเกงยาวๆอ่ะ
อันนี้ไปค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแป๊บ นี่ต้องชุดนี้ค่ะ เอ๊ะหรือว่าสีขาวดี สีขาวดีกว่า
เลือกสีผมก่อนนะคะ ก็จัดว่าใช้ได้นะทรงนี้ แต่ว่ายังไม่ชอบทรงนี้ดีกว่าค่ะสีชมพู
เรียบร้อยค่ะ
เอ๊ะ มันอาจจะไม่ตัดกับเสื้อผ้าของเรานะคะ
อุ้ยเหลือ1 นาทีค่ะเหลือ1 นาทีค่ะ
1 นาทีทันอยู่แล้วค่ะ ผมแดงดีกว่า ตาดา
นี่
ผมแดงมาเร็ว
เอา colorful colorful ค่ะมีสีรุ้งไหมคะ
<laughs> โอ๊ย เกลียดหมวก
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะอือหือ แจ่มจะเดมแจ่มว้าว
เดมเดมเดมดาว
ฮึบ
นี่แหละค่ะ
ฮึบ
สีสันแบบสดใสมาก
ฮึบ เรียบร้อยนี่โหแจ่มแมว
แจ่มแมวแจ่มแมว <laughs>
เสียงโซน้ำมูกไปที หน้าต้อง colorful ด้วยค่ะแบบอ๋อเอิบอิ่มยา
อย่า
เอาอันนี้ดีกว่า
รู้สึกว่าสีแดงจะไม่ได้นะคะ เราจะเอาผมสีเหลืองดีกว่า
ไม่เอาเอาอันนี้ อันนี้เออ
ชึบ น
ปากแบบเบิร์นนะเบิร์นเนี่ยค่ะเบิร์น
ี่ เบรนนะเบรน
ปากเบิร์น
แค่นี้ก็สวย หมดเวลาแล้ว 3 2 1 ตื้อดือ
เคนเคซี่ไม่สวยแน่นอนค่ะตาสุดท้ายแล้วรับรองมันไม่ผ่าน
สวยแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าชนะ
โอ้โหหัวเหลืองอ่อย
แน่ๆ
เจมาว่าการแข่งขันคราวนี้น่าจะจัดหนักจัดเต็มกันแน่ค่ะเพราะว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างง่ายนะคะเลือกอะไรก็ได้ให้สีมันฉูดฉาดอะค่ะแต่ต้อง
สีสันไง แน่นอนค่ะ
mix and match ด้วยนะคะถ้าไม่ mix and match ฉันไม่ให้คะแนนค่ะ
ใช่ค่ะอุ๊ย คนนี้นี่
อย่างคนนี้นะคะเรียกว่าไม่
<giggles>
mix and match ค่ะไม่ให้คะแนนค่ะ
ให้1แต้มพอค่ะ มีกระปอยผมสีดำด้วยค่ะ
แต้มหนึ่งก่อนได้ค่ะ
<chuckles>
นานุว่าเขาแต่งตัวไม่ได้ match กันเลยนะครับ
นั่นสินะคะ
โอ้ต่อมาคนนี้
โอ๊ย น่ารักอยู่นะคะ
โอ้แต่งตัวได้อยู่นะครับแต่ว่า
แต่ว่าสีไม่ได้เท่าไรค่ะ
ไม่ colorful เลยนะครับ
ใช่ค่ะแต้มเดียวพอค่ะ
ผม ไผ่พงศธรถึงจะชอบในความเซ็กซี่ของเขาแต่ผมก็
<giggles>
ให้แค่แต้มเดียวพอนะครับผมเป็นกรรมการมีจรรยาบรรณ
คุณนี่แบบ ชอบโหวตให้แบบสาวสวยเนาะ คุณไผ่พงศธรเนี่ย
ให้1แต้ม
โอ๊ย มาแล้วค่ะ สีสันสดใส วู้ฮู
โอ้โห สีสันใช้ได้ครับให้คะแนนความสีสัน mix and match ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
้ วู้ฮู้ โอ๊ย แต่ได้อยู
ให้ประมาณ3พ่อนะครับ
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ
หน้าตาไม่ได้ครับไม่ผ่านครับหน้าไม่ผ่านเลย
ผ่านสิคะ ผ่านค่ะ หุ่นก็ผ่านค่ะ
นี่ค่ะมาเจอฉันนะคะโอเคค่ะ
โอ๊ย ฉันเกลียด
เนี่ย colorful มาก powerful of color
ไม่ชอบปากค่ะ
power of color ค่ะ
ดูแรดค่ะ <giggles> ดูแรดค่ะ
burn burn ปัก burn ค่ะ
<giggles>
เขาไม่ได้มีโจทย์ว่าห้ามแรดนี่ค่ะ
<laughs> คนนี้นี่
โอ้คนนี้
แขนมันมาคนละสีเลยวะเฮ้ย
อันนี้ colorful ใช้ได้แต่ว่ามันไม่เข้ากันเลยค่ะ
เอาไป1 แต้มพอค่ะ
เจมาให้ 2ค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวมาให้2อ่ะให้ในความจัดเต็มของนางค่ะ
ให้ในชุดนะคะ1คะแนนเมื่อกี้ เควิน
โอ้คราวนี้มาเป็นผู้ชายครับ
Oh my god
เดี๋ยว ผมไผ่จะ วิเคราะห์แป๊บนะครับ
หล่อดีค่ะ ให้2 ค่ะ
เสื้อเขาก็พอได้ครับผมให้2เหมือนกันครับดูมีสีสันพอได้อยู่นะครับ
ใช่แล้ว
แต่ถือว่าท่อนล่างจะไม่ค่อยมีแกนแมทเท่าไหร่
ถั่วต้ม ดูไม่ค่อยสีสันเหมือนผู้หญิงอะ
คนนี้นาโนจะวิจารณ์เองนะครับนาโนว่าเขาดูเลียนแบบคนโอเคนะครับ
โอ้โฮ <laughs>
เหมือนเป๊ะเลยค่ะเปลี่ยนแค่กางเกงเปลี่ยนแค่รองเท้าค่ะน้องน้ำเหมือนเลยค่ะ
ยังไงคะ ยังไงคะ โอ๊ย
ให้2ค่ะ
อืม คนนี้ก็ได้อยู่
นาโนตว่าคนนี้ใช้ได้นะครับแต่ว่ามีปรี
ใช่ค่ะ แต่ว่ามีปีก
ไม่ใช่มีปีกแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ครับให้3ครับ มาดูกันนะครับว่าคุณ KN เขาจะติดหรือเปล่าเขาจะได้เป็นดาราสมใจอยากไหม
อื้อฮื อ อือฮึ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่ได้เป็นก็ไปหาแมวมองคนอื่นก็ได้ค่ะ <chuckles>
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับส่วนคนนี้นะครับ
คนนี้ใส่ชุดธรรมดามากค่ะไม่โหวตค่ะ
ดูเรียบร้อยจืดชืดนะครับแต่ว่าสวยนะให้1ครับ
<chuckles>
ให้ 1 ค่ะ
อา 1 ก็ได้ค่ะ 1 1 1
ให้1 ครับ
1ครับ 1ค่ะ
โอ้ย
งงไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
พูดหลายคนงงแล้วครับ
โอ๊ย ที่1นะ
โอ้ยได้เวลาแล้วเทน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 
โอ๊ ยที่ 1โอ๊ยที่ 1ที่1 ที่1ที่1ที่ 1ที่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 1
เทนเทน เท นโอ้โหฉันที่3ค่ะ
<laughs> หัวเราะ <laughs> เฮ้ยจริงๆ คือเราแต่งโอเคอะ แต่มันไม่ค่อยมีคนโหวตให้ดูดิ ไม่มีใครโหวตให้เราเลยอะมีเธอโหวตให้คนเดียว
เขาเรียกว่าเข้าข้างตัวเองเขาเรียกว่าเข้าข้างตัวเอง
โอเค เราเลิกกันได้ เราไม่เป็นนางแบบแล้ว <laughs> โคตรแย่อะ <chuckles> หนูเลิกค่ะ หนูจะไม่เป็นนางแบบแล้วค่ะ หนูจะเลิกจากออกจากวงการนี้ไปเลยค่ะ หนูจะไปเป็นนักแสดงตลกดีกว่าค่ะ
ฉันได้ที่ 3ค่ะได้ที่3เดี๋ยวเราดูนะครับนักแสดงทุกอย่างต้องมาจากการเดินแบบครับผมต้องเป็นแมวมองนะครับผมมาหานักแสดงจากการเดินแบบนี่แหละ
เกี่ยวเหรอคุณเดินแบบแล้วมันเป็น <chuckles> นักแสดงเนี่ยไม่เกี่ยวเลย
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครให้อยากเล่นเอ้ยใครอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเกมเริ่มเฉยช่างหัวมันนะครับ
ครับผม
ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็มาดูว่าภาค3พี่ขวัญจะยังจะได้เป็นอะไรอยู่ไหมนะฮะ
น่าจะไม่ได้เป็นอะไรแล้ว รู้สึกตอนนี้รู้สึกจะดับฝันตัวเองแล้ว ไม่อยากเป็นอะไรแล้ว <chuckles>
โอเคไปแล้วบาย
บ๊ายบายค่ะ Winner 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 นั่นไง <laughs> ตอนไม่ได้แข่งทำไมมาชนะคะ คืออะไร ไม่เข้าใจ What <laughs> คุณโอเคคะ คุณโอเคคะ คุณดูค่ะ 27 คะแนนเลยนะคะ คุณโอเคคะ คุณโอเครับหนูเข้าเป็นนางแบบเถอะค่ะ <laughs>
ไม่ทันแล้ว